สามีแห่งชาติ อี พี สอง ตอนนี้เรามาอยู่ที่พัทยานะคะ
หางเลย
อ่า
อยู่อยู่อยู่
พร้อมยังพร้อมยัง
มึงกินแล้วแพ้อาหารทะเลที่มึงแพ้ มึงแพ้อะไร
สามีแห่งชาติ อี พี สอง ตอนนี้เรามาอยู่ที่พัทยานะคะ มาแบบงงๆมาก แล้วก็ตอนนี้กำลังจะมากินร้านแก้วกะเพราปู ซึ่งปกติอะเวลาเรามาเที่ยวเราไม่เคยมาเสาร์อาทิตย์เนาะ วันนี้มากับเพื่อนหลายคนแล้วเขาหยุดเสาร์อาทิตย์ไง ก็เลยมาเสาร์อาทิตย์ แล้วก็คนเยอะมาก ก็เลยไม่รู้จะได้กินหรือเปล่า เดี๋ยวให้พ่อแม็กไปถาม จริงลงไปถามว่าคิวยาวไหม ถ้ายาวก็ไม่ต้องรอ
ให้ยาวเราผ่านเลยเหรอ
ไม่ เพราะว่าถ้าเกิดมันยาวอ่ะเพื่อนรอไงเกรงใจเพื่อน
อ่ะโอเคโอเคเดี๋ยวลงไปเช็คคิวก่อนนะ
ไม่รู้จะได้กินไหม เออ รอดูก่อนนะ
เมื่อกี้ไปถามมาแล้วเขาบอกว่าสิบคิว
เออ สิบคิวก็เลยคิดว่าน่าจะรอได้เนาะ น่าจะไม่นานแล้วก็ถ้าใครจะมาเสาร์อาทิตย์อะแนะนำว่าควรจะเผื่อเวลานิดนึงนะ
อืม
<laughs> เพราะคนน่าจะเยอะปกติเรามาวันธรรมดาคนก็ไม่เยอะขนาดนี้เนาะ ไม่ค่อยต้องรอคิว
ใช่ อันนี้คนล้นเลยอ่ะล้นแบบล้นมากๆอ่ะ
แต่ว่าแอบกระซิบนิดนึงหลังๆอะเห็นในโซเชียลคนแชร์กันเยอะมากนะ แต่ก่อนเป็นร้านเล็กๆเองนะ ตอนนี้ก็คือเหมือนเราไม่มานานแล้วเนาะ แต่ปกติก็ไม่มาเสาร์อาทิตย์อยู่ดีนั่นแหละ ก็เพิ่งเจอว่าเสาร์อาทิตย์มันเป็นแบบนี้เนาะ
อืม
ก็เผื่อเวลากันด้วยนะ เผื่อมีโปรแกรมอย่างอื่นจะได้แบบไม่รวน
ได้โต๊ะแล้วนะครับเดี๋ยวขอดูเมนูหน่อย แก้วกะเพราปูนะครับ
แต่ไม่ได้มีแค่ปูนะ มีหลายอย่างเลย มีกั้ง มีหอยเชลล์ มีกุ้ง มีปู แล้วก็ไม่ได้มีแค่กะเพรานะ มีแบบต้มต้ม ข้าวผัด ต้มยำไก่บ้าน ทอดมันปู ปูจ๋า กุ้งผัดผงกะหรี่นั่นแหละ แต่ว่ามาที่นี่ทุกครั้งเราจะกินกั้ง เพราะว่ารู้สึกว่ามัน จืด
ไป ไปกินกันเลย
ระหว่างรอนะ เดี๋ยวจะเมา <laughs> ขอเมานิดนึงคือ เมื่อคืนน่ะ บิวกับแม็กแบบนอนดึกมากใช่ไหม คุยเรื่องงานกันซีเรียสอ่ะ เออ แล้วก็ค่อนข้างเครียด แล้วก็กลายเป็นว่าฉลามมันไม่ดิ้นเลย ไม่ดิ้นตั้งแต่เช้า ตั้งแต่ท้องมาคือนี่คือครั้งที่สองที่ฉลามไม่ดิ้น ทุกครั้งที่พ่อแม็กเรียกอ่ะ นางจะนิ่ง นางจะเฉย ทุกครั้งที่แบบนางดิ้นเยอะมาก แล้วพ่อแม็กมาจับอ่ะ นางก็จะเงียบเลย ไม่ตอบสนอง คือนางไม่ชอบพ่อแม็กไง
อ่ะไม่ใช่แล้ว
พ่อพ่อแม่แม่ทุกคนน่ะก็ต้องช่วยกันนะคะ ให้ความร่วมมือ เพราะว่าคนที่ได้รับผลกระทบจริงๆก็คือลูกนะ เพราะอะไรก็ตามที่เราคิดอะมันลงลูกหมดเลย สงสาร
แต่ตอนนี้ก็ไม่เป็นไรลูกดิ้นแล้ว
หิว
เรามาหิวแทนแล้ว
วิธีที่จะทำให้ลูกดิ้นอีกวิธีหนึ่งก็คือกินน้ำเย็นหรือว่ากินไอติมอะไรหวานๆเย็นๆน่ะเขาก็จะแบบตอบสนอง
เดี๋ยวรอไปกินดีกว่าฉลามหิวแล้วเนาะ
เดี๋ยวตอบแทนอย่างสะสมเลย
<laughs>
ให้กินปูนะลูกนะ
มาแล้วนะครับ
อันนี้บิวสั่งเป็น กะเพรากั้งไข่ปูไข่ปูกั้งจานนี้รู้สึกจะร้อยแปดสิบ น่าจะประมาณร้อยแปดสิบแต่มันเยอะอยู่นะได้กั้งสามตัวแล้วก็มีปูแบบปูปู ปู
โอ้เต็มคำไปเลย อื้อหือคำใหญ่คำโต
ที่กรุงเทพหากินอย่างนี้ไม่ได้เนาะ
เต็มคำ
โห กินปุ๊บอ้วนปั๊บแก้มมาเลย
อืม
งงไหม
อร่อย
หาเลย
ขนาดนั้นเลยนี่ดูชิ้นโตเลยนะครับ อืม
กึบกึบไหม
กินมากิน มาเลย แนะนำ อันนี้มาแล้วกั้งเต็มคำไปเลย
กะเพรากั้งที่ถูกต้อง
ไม่ไหว
มันสดมากเลยอ่ะ แล้วมันปอกมาให้เราด้วย
นี่ได้เวลาไข่เจียวปูแล้วนะครับ
ไม่ได้มาเล่นๆนะมาเป็นครอบครัวปูคือเป็นชิ้นแบบใหญ่มากไข่เจียวที่ดีมันต้องกรอบปูแบบนี้แล้วก็ปูเน้นๆแบบนี้กินเปล่าๆโลด
อือหือเต็มคำอีกรอบ อือหือ
ไม่เค็มเกินไปด้วย กรอบปู ผัดไข่เจียว ข้าวเขาก็นุ่มนะข้าวแบบอร่อยเลยอ่ะ อืมหอยนุ่มมากอ่ะอันนี้เป็นเอ็นหอยเฮ้ยมันกรุบมากสดมากเลยอ่ะ รสจัดมาก
อือหือ
อร่อย
ถึงคิวปูจ๋าแล้วจ้าปูจ๋าเนี่ย อ่ะ กิน อือหือเป็นไง
มันหยุยๆอ่ะข้างในอ่ะ เนื้อปูเยอะมาก เขาขายเป็นตัวนะตัวละสี่สิบ
อ่ะไปเราไปต่อกันแล้วเมื่อกี้ค่าเสียหายเท่าไหร่นะ
แปดร้อยบาทถ้วน
แปดร้อยบาทสองคน
สามคนฉลามอิ่มเลย
นี่นะครับแก้วกะเพราปูนะครับอร่อยไหม
อายุ
กี่ดาว
สิบสองดาว
<laughs>
เราจะมีปาร์ตี้ baby shower ให้ฉลามกัน
โอเคเดี๋ยวเราไปนะครับไปดูเพื่อนน่าจะเตรียมทุกอย่างไว้แล้วเนาะไป เฮ้เราถึงห้องพักกันแล้วนะครับ
ถึงที่พักแล้วที่พักเราเช่าเป็นแบบ residence เนาะเป็นเหมือนกับว่าเป็นคอนโดปล่อยเช่าอะแล้วก็มีสามห้องนอนเอาไว้จัดปาร์ตี้มาดูกัน
สวัสดีครับทุกคน
เจอกันอีกแล้ว เจอกันบ่อยนะช่วงนี้
<laughs> นี่
เสี่ยเพชรเป็นคนจ่ายทุกอย่างของวันนี้
อืม ก็บอกบอก
เย้
จะเท่าไหร่
อุดมเป็นผู้สนับสนุนแอลกอฮอล์ทุกอย่าง
เป็นพวก
คนสวยนะคะ คนสวยที่สุดในงานนะคะเป็น
ไปแดกทุกทีก็จะเจอ
ว่าที่คุณแม่เหมือนกัน แล้วก็นี่ลูกโป่ง reference เป็นสีเบจกับเทา ได้ออกมาคือสีส้มกับสีทอง
<laughs> อันนี้เขียนว่าอะไร เปิดดูสิ
Welcome baby ฉลามบุก
แอมาแล้ว
ไปช่วย ไปแล้วเปลี่ยนชุดก่อน
อ่ะ อ่ะ ไปแล้ว
ไปเร็ว
มาได้ของขวัญจากเพื่อนๆนะครับ แกะ นี่ อุ้ย มาดูมาดูใกล้ๆนี้หน่อย มา
รวยลูกเราจะรวย
เอาไปขายได้เลย ขอบคุณนะครับทุกคน
สี่บาท หยุมหยุมอยู่หยุมหยุม
ซ่อนซ่อน
โอ้ยโอ้ย โอ้ย
ขนลุกอีกแล้วขนลุกอีกแล้ว
แล้ว
น่ารัก
มือตบมือ ต่อไปครับ
อุ้ยน่ารัก
อ่าของแม่ของพ่ออ่ะ
อันนี้ของพ่อค่ะ
อ๋อขอบคุณครับเอ้ยโอ
โอ้ ย อุ้ย้พี่น่ารัก
ย
ไม่ฉลาม
baby ชักกึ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 ก
คุณแม่เต้นแล้วเว้ย
มีอีกมีอีกหมวก
ครับนี่เหรอ
งั้นหมวก
วะ
โอ้ยหมวกด้วยนี่แล้วก็ใส่หมวกอันนี้น่าร
ชีพ ชีพ
เป็นแบบ
ักขอบคุณครับ
อ่ะยังไม่หมดยังไม่หมด
ยังไม่หมดอีกเหรอ
เออ
ยังมีชิ้นหนึ่ง
สุดยอดเลยเว้ย
โอ้ แกะเลย ฉลามแกะเลยเหรอ
ไป
คิ้ว
นี่น่ารักนะเนี่ย
ขอบคุณครับไปแล้วไปแล้วเย้ขอบคุณครับดูเพื่อนๆด้วยขอบคุณหน้าตาเพื่อนๆขอบคุณครับ
โอเค นะครับ
มีกันอยู่แค่นี้ทำไมได้ของเยอะจังวะ
Happy birthday Happy
ว่าไงครับ วันเกิดใครเนี่ย
วันเกิดใครครับ
Birthday to
เอ๊ะ อุ้ยสวยว่ะ
เต่านะคือ
คนอะไรไม่มีตาในลูก
ฉลามหน่อยชิลด้วย
อ๋อมีหอยเชลล์ด้วย
ถ่ายถ่าย
ขอบคุณครับ
อายุมั่นขวัญยืน
ของสุขมาก
อืม
มีเมียคนเดียวให้เงินเมียคนเดียวตลอดไป
เยี่ยม
หมดแล้วอีดอกเหนื่อย
ตอนนี้อยู่ร้านอะไรนะ เจ๊จุก
สาขาสาม
สามสามีสามสาขาเหรอ
ๆใช่
สาขาสามพัทยาเหนือ
สาขาหนึ่งอยู่ภูเก็ตสาขาสอง
สาขาหนึ่งอยู่ภูเก็ต
ไม่ใช่แล้ว
ไม่มีสาระ นี่ถ้าไม่ใช่รุ่นพี่นี่ด่าแล้วนะ แต่ว่าเป็นรุ่นพี่ก็เลยไม่ด่า หอยนางรมสดมาก
สดมากเลยเหรอ
จริงโคตรดีแบบปกติจะเจอแบบมีกลิ่นนิดนึงอันนี้คือไม่เลยตัวไปเลยจุกจุก
อืม ส้มตำครกนี้คือป้าจุกทำเลยใช่ไหม
เจ้าของร้านทำเพราะเขาบอกว่าเขาตกใจเลยว่าเราสั่งเผ็ดมาก
อ่ะเดี๋ยวลองกินกันครับว่าสองคนนี้เผ็ดหรือไม่เผ็ด
ทดสอบระดับความเผ็ด
อ้าวมาแล้ว
อยากดูแย่ด้วย
อือหือเฮ้ยหูแดงแล้วนะ
ไงพี่กินได้ไหม
เห็นไหมพี่
ได้ไม่ไม่เผ็ดมากไม่เผ็ดมาก อันนี้หัดใหญ่อ่ะ
มันก็หาดใหญ่
ที่อันนี้ผมยกเอา
ครับ
เป็นไงเผ็ด
เห็นไหม
ยังยังไม่เข้ายัง
ยังไม่เผ็ด
ไม่ไม่เผ็ด
ไม่เผ็ดเนาะ
โอเคเนาะ
เออไม่เผ็ด
กลับมาถึงห้องแล้วเป็นไงไม่ได้สนใจขนมลูกเลย
สนใจอาหารไง
อาหารกินอะไรขนาดนี้อ่ะ
เล่นกินเล่น
กินเล่นถุงเบ้อเร่อเลยตะกี้ อ่ะนี่นะครับจะเริ่มตัดเค้กให้เพื่อนแล้วมีน้องหอยเชลล์แล้วก็ฉลามนะครับ
อุ้ย
อุ้ยแยกทางกันแล้ว ดีใจมาก นี่แล้ว
มือหั่นแบบไร้เยื่อใยมาก
ดึง ดึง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 
Happy birthday Daddy Mac
เป็นไงแม่อร่อยไหม
อร่อยเค้กมะพร้าวที่พ่อแม็กชอบ
มาเลยโอ้โห เดี๋ยวเราจะเล่นเกมกันนะครับทุกคนอ่ะมาพร้อมกัน นายออก
อุ้ยดำสี่
มีปะ
สอง
อ้าว
แม่บิว
เอาไงนายออก
ตีเอาผู้หญิงสามผู้ชาย
อ่า
เราจะ เล่นเกมนะครับทายพร้อมยังพร้อมยัง
โอ้วิ่งเร็ววิ่งเร็ววิ่งเร็วที่สุดวิ่ง กัดกัดแล้วกินเลือดกินเลือดกินเลือดเลือดเออเออ
บิน อยู่ในทะเลมีหลายหลายเออ
มึงแพ้มึงแพ้มึงแพ้มึงกินแล้วแพ้อาหารทะเลที่มึงแพ้ มึงแพ้อะไร
เปลี่ยนคนเปลี่ยนคน สิบสามข้อ
ไม่ใช่แล้ว
สิบสาม
ยาเรามีบ้านเรามีอะไร
อาหารอาหารนะ กินเบียร์กินเบียร์เบียร์ที่เป็นผลไม้
โอ้
ลิงแดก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 อะไร
กล้วย
โอ้ย
มีหลายตามีหลายตา
สับปะรด
เฮ้ยมันง่ายอ่ะ
พืชมงคล
เม็ดสีแดง
ผลไม้มงคล
กินกับลอยแก้วลอยแก้ว
เป็นมังมังกรแก้วมังกร
สีแดงลอยแก้วเขาแดกกับลอยแก้ว
สีสีชมพู
หมดเวลา
เอาชนะเอาชนะ
แถวเนี้ยแม่งเถื่อน
ก่อนนอนนะครับทุกคนแวะกินอะไรสักนิดนึงเนาะตรงนู้นน่ะ
ลองท้อง
<laughs> ลองท้องก่อนนอนอ่ะทุกคนไปแล้วฝันดีนะครับบ๊ายบายนะครับวันนี้สนุกมากเลย
Good night เจอกัน อี พี หน้า
จ้าบ๊ายบาย